สวัสดีค่ะ วันนี้พาสามสาวออกมาเดินเล่นนะคะ นอกบ้านแล้วก็มากินหญ้านอกบ้านนะคะ วันนี้ พาต๊อกแต๊กออกมาเดิน ไม่ได้เดินหรอกเนี่ย วิ่งนะคะ วิ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหมแต๊ก เขามีกล้วยนะคะ มีกล้วยใส่ย่ามเอาไว้ล่อให้น้องเดินนะคะ นานๆทีจะได้ออกมาเดินคือแบบว่ากว่าจะออกจากบ้านได้นะคะ ใช้เวลานานมากนะคะ ใช้เวลานานมากวันนี้ เดี๋ยวพาไปข้างหน้า ถ้าดูนะต๊อกแต๊กจะไม่ค่อยเดินนะคะ จะวิ่งอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหม <laughs> เริ่มวิ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็เดินมาไกลอยู่นะคะ ไกลประมาณ1 กิโลได้นะคะ เนี่ยก็บ้านแม่มะลินะคะ นี่หลังนี้นะคะ ที่มีรถอีแต๊ก จอดอยู่แต่ว่าแม่มะลิไม่อยู่นะคะ ก็เลย เห็นแต่พ่อควานเมื่อกี้นะคะ แม่มะลิอยู่ในป่า น้องไม่มีบ้านอยู่นะคะ ตอนกลางวันพ่อควานจะพาไปอยู่ในป่า เพราะว่า ตอนกลางวันอากาศจะร้อนนะคะ ไม่มีร่มเลย ก็เดี๋ยวแดดออกมาก็คือจะร้อนมากนะคะ ไปอยู่ในป่าก็จะมีต้นไม้นะคะ มีต้นไม้ น้องก็จะได้มีที่หลบแดดบ้างนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านก็ไม่มีที่หลบแดดเลย ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับบ้านนะคะ เมื่อกี้เดินมาถึง มาจนสุดทางหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับแล้วนำทีมโดยต๊อกแต๊กนะคะ ต๊อกแต๊กเป็นผู้นำขบวนนะคะ <laughs> เดินนำพี่แล้วก็เดินนำแม่นะคะ
ไปเลย
ร้อน ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ แดดแรงมากเลยอ่ะ แดดจะมาเป็นระยะระยะ <laughs> อ้วน <laughs> คนอ้วนเขาจะอยู่ตรงกลางนะคะ <laughs> เราจะมีกล้วยแล้วก็มีอ้อยนะคะ หั่นเป็นท่อนๆเอามาไว้ล่อน้อง เพราะเมื่อวานอ่ะผลไม้ของเราคือขายไม่หมดเนาะ แล้วก็เหลือไว้นะคะ ก็เลยได้อ้อยมาด้วยนะคะ ได้เป็นอะไร <laughs> จะแวะข้างทางตลอดเลย ฮะ เนี่ยเขาจะแบบว่าอยู่ไม่ค่อยนิ่งเนาะ ช้างเด็กอะค่ะ นานๆทีจะได้ออกมา ก็จะแบบว่า ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ จะเดินบ้างวิ่งบ้างนะคะ ลัดซ้ายลัดขวาแม่ พอถ้าเราพาเขาเดินบ่อยๆอะหมายถึงว่าเดินทุกวันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยก็คือ เดี๋ยวเขาก็จะชิน ว่านานๆทีเนาะจะได้ออกมาก็คือคุณตาก็ไม่ค่อยแบบว่า มีเวลาแล้วก็ต้องมีคนช่วยด้วยวันดี ถ้าออกมาต้องเอาวันดีมาด้วยนะคะเขาติดกันมากเลยตอนนี้ ทั้ง3เชือกเลย ผู้สาวสามสาวนะคะ วันนี้พาสามสาวออกมาเดิน เดินเล่นในหมู่บ้านนะคะ อันนี้เราเดินมาจนสุดทางหมู่บ้านเลย ต้องมีคนอยู่บนคอแล้วก็ต้องมีคน เดินข้างล่างด้วย รอป้อนกล้วยนะคะ เราก็เดินอยู่แต่ว่าบางที คุณยายมาเดินนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้ก็คือมีคุณยายมาเดิน ไม่ได้เอาพี่วันดีมา คุณยายก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปให้แม่ๆได้รับชมกันเนาะเพราะว่าแค่ ต้องรอป้อนกล้วยตอกแตกนี่ก็แบบว่าบางทีก็คือ ก่อนหน้านี้คือตอกแตกยังเด็กกว่านี้ลำบากมากนะคะ เขายังไม่ค่อยชินแล้วแม่ก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านด้วย
เอ๊ะ
ถ้าแม่ได้ออกบ่อยๆก็คือแม่ก็จะชินอยู่แต่ว่าแม่แบงค์อะ ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเท่าไหร่ จะอยู่แต่ในบ้านซะส่วนใหญ่นะคะนานๆทีจะได้ออก แล้วก็ คือถ้าว่างก็คือจะพยายามพาเขาออกอยู่นะคะ ถ้าว่าง <laughs> ดู <laughs> ตอนนี้เราก็เดิน นี่คือทางไปหมู่บ้านนะคะ ทางกลับบ้านเรา เดินมาประมาณ1 กิโลนะคะเดินไปกลับก็ประมาณ2 กิโล
อืม มันก็นี่ไปเลย
แต่เริ่มร้อนแล้วนะคะตอนนี้แดดออกแล้ว ก่อนหน้านี้แดดยังไม่ออกนะเพิ่งออกนี่แหละค่ะ อากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวให้เดินเก่งๆกว่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเดินไปหาพี่บัว <laughs> หาพี่บัวบาน ไปกินก๋วยเตี๋ยวฟรี นะพาต๊อกแต๊กไปกินก๋วยเตี๋ยวฟรี ร้อนมาก
โอ้ยเพ่ง
คนเดินไม่ตามไม่ทันแล้วนะคะตอนนี้ช้างเดินเร็วมาก
มาแต่งนะ
<laughs> ต๊อกแต๊ก นี่บ้านนี้แหละค่ะที่เขาปลูกดอกกุหลาบเยอะมากเลยค่ะ ปลูกแบบว่าเป็นสวนเลย
โอ้ย
เยอะมากนะคะ
เอ๊ะ
<laughs> ยัง หันกลับเอาจะเดิน
เยอะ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 
ถอยหลังได้ยังไงล่ะฮะ
หน้ากูไป
<laughs> คนเขาเดินไปข้างหน้าตัวเองเดินถอยหลังโอ้ย นอ เด็กน้อยนี่ดื้อจริงๆเลย
ลูกแก
<laughs> ก็จะเดินตามไม่ทันแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้เดินข้างหน้าถ่ายข้างหน้าให้ดูนะคะเพราะว่าแม่ควานเดินตามน้องไม่ทันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดินตามหลังนี่แหละเนาะ ก็จะเดินไปเดี๋ยวก็ อีกหน่อยก็จะเนี่ยถึงโรงเรียนนะคะถึงโรงเรียนในหมู่บ้าน แล้วก็ มาได้ครึ่งทางนะคะถ้ามาถึงโรงเรียนก็เกือบจะครึ่งทางแล้วนะคะเกือบจะครึ่งทางเดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงบ้านอ้าวตอนนี้ทำไมช้างเดินเร็วจังเลย <laughs> แต่ว่าเหมือนรีบกลับบ้านมากนะคะตอนนี้ดู สามสาวเขารีบไปไหนเนี่ย ต๊อกแต๊กนะคะเป็นคนพานำ พาเดินนำเลย อ้วนของเราเองนะคะ <laughs> บางทีแม่ๆจะเห็นเวลาควานเขาแบบว่า จะตีจะตบหัวจะใช้ฝ่ามือค่ะเพี้ยเพี้ยเพี้ยอย่างเงี้ย ไม่ได้ตีให้เขาเจ็บนะคะตีแต่เพี้ยเพี้ยเพี้ยแบบว่าจำนะจำนะเนี่ยเวลา คือสอนว่าให้นิ่งนะเฮาเฮาเนี่ยก็ตอกแตกเขายังไม่รู้ภาษาค่ะไม่รู้ภาษาช้างไม่รู้ภาษาคนอยู่ตอนนี้ค่ะ แล้วก็ ค่อยๆค่อยๆสอนนะคะทีละอย่างคือเฮาเฮาก็คือให้หยุดเฮาเฮา นิ่งนิ่งให้นิ่งนะคะนิ่งนิ่งให้นิ่ง เขาก็จะเวลาเขานิ่งได้ใช่ไหมเราให้กินกล้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะเพี้ยเพี้ยที่หัวเบาๆนะคะ ไม่ได้ตีให้เขาเจ็บนะตีให้เขาจำแบบว่าจำนะเนี่ยคือนิ่งนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะให้รางวัลโดยการให้กล้วยนะคะให้กล้วยแล้วก็ให้อ้อยอย่างเงี้ย ให้เขาเป็นรางวัลไปนะคะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยถึงโรงเรียนแล้วนะคะอันนี้เป็นโรงเรียนในหมู่บ้านเราเองนะคะเป็นโรงเรียนบ้านตาทิพย์นะคะแม่ควานก็ตอนเด็กๆก็เรียนโรงเรียนนี้เหมือนกัน ก็มาได้จากครึ่งทางแล้วนะคะ จากครึ่งทางแล้ว <laughs> เดินตามช้างไม่ทันนะคะตอนนี้โอเคเดี๋ยวหนูจะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะแม่ๆขาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กับตอกแตกแม่แบงค์พี่วันดีด้วยนะคะ เจอกันตอนเย็นนะคะเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ